สวัสดีผมทุกคนครับจิโน่นะครับ วันนี้มาใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Hard Math Quiz นั่นเองครับผม map นี้เป็น map คณิตศาสตร์นั่นแหละเนาะอ่ะวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาเฉลยทุกด่านใน map นี้เลยครับผมแต่ผมจะเฉลยในโหมดของ Easy ก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมข้อแรก Easy ครับผม x บวกสองเท่ากับศูนย์ x มีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้ถ้าเรียนสมการมามันจะง่ายมากครับผมก็แค่ย้ายบวกสองที่อยู่ฝั่งซ้ายย้ายไปขวาให้เป็นลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ x มีค่าเท่ากับลบสองครับผม ต่อมาครับผม สอง x บวกสี่เท่ากับสอง ข้อนี้ไม่ยากครับผมย้ายบวกสี่ไปลบก่อนมันจะได้ สอง x เท่ากับสองลบสี่ซึ่งมันก็คือ สอง x เท่ากับลบสองครับผม ต่อมาครับสองมาทำอะไรกับ x อยู่ มันคูณกันอยู่ เราย้ายไปหารครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับลบสองหารสองครับผม ซึ่งมันก็คือ x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองครับผม ต่อมาครับผม สาม x บวกหนึ่งทั้งหมดหารได้ สิบ เท่ากับหนึ่งครับผม ทีละขั้นตอนนะครับ ย้าย สิบ ที่มันหาร สาม x บวกหนึ่งอยู่เนี่ยไปขวาครับผมไปคูณ มันจะกลายเป็น สาม x บวกหนึ่งเท่ากับ สิบ ครับ ต่อมาย้ายบวกหนึ่งฝั่งซ้ายไปลบกับ สิบ ฝั่งขวา มันจะกลายเป็น สาม x เท่ากับเก้าครับผม สาม x ทำอะไรกันอยู่ครับ คูณกันอยู่ครับ ย้าย สาม ไปหารกับ เก้า ฝั่งขวา มันจะกลายเป็น x เท่ากับ สาม นั่นเองครับผม ต่อมาครับผม เจ็ด x บวกยี่สิบห้าเท่ากับ สิบเอ็ด x บวกห้า มา ผมจะทำการย้ายบวกห้าไปลบฝั่งซ้ายและย้าย เจ็ด x ไปลบฝั่งขวา มันจะกลายเป็น ยี่สิบห้าลบห้าเท่ากับ สิบเอ็ด x ลบ เจ็ด x ครับผม มันก็จะลดมาเหลือเป็น ยี่สิบ เท่ากับ สี่ x ครับผม ลบแค่ตัวเลขนะ ตัว x ไม่ต้องลบ ต่อมาผม สี่ x ทำอะไรอยู่คูณกันครับ ย้ายไปหาร ยี่สิบ มันจะกลายเป็น x เท่ากับ ห้า นั่นเองครับผม ข้อสุดท้ายครับผม x ส่วนห้าเท่ากับห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่งไม่ยากเลยครับผม เราบวกฝั่งขวาให้หมดก่อนนะครับผม มันจะกลายเป็น x ส่วนห้าเท่ากับ สิบห้า ครับ ย้ายส่วน ห้า ข้างล่างที่อยู่ใต้ของ x เนี่ยไปคูณกับ สิบห้า ครับ มันจะกลายเป็นว่า x เนี่ยเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นเองครับผม หมดกันไปแล้วผมสำหรับ easy mode ครับผม ต่อไป normal mode ในตอนหน้าเจอกันครับผม